สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Anime School girl Simulator นะคะ โอ้ เกมอะไรเนี่ย โอเค ก็เราก็กดไปตรงนี้แล้วเราเล่นมาเลเวล1ไปก่อนนะ แต่ เราก็ยังไม่ได้เล่นไปมาก แล้วก็โฆษณา อู้ เกมเมื่อกี้เหรอ น่าสนุกดีนี่ แต่เราก็ไม่ได้มาเพราะสิ่งนี้นะ เราก็กดข้ามไปกันนะ โอเค โฆษณาก็เยอะอยู่นะ อ้าว ชิบหาย เอาเวน ไม่โหลด โหลดก็ได้วะ โหลดไป โอเค โอเคนะ แล้วเกมไอ้ข้างบนนี่มันคืออะไรไม่รู้ โอเค เขาจะให้มันเป็นแบบว่าภารกิจ แกล้งเพื่อนเหมือนเอาจิ้งจกไปใส่อะไรสักอย่าง นี่คือตัวเราสินะ อ้าปากโบเลย สวัสดีฉันคือยันจัง ไม่นะมันชื่ออะไรไม่รู้นะ มันไม่ได้บอกเราเลย อันนี้กระโดด อันนี้วิ่ง เขาบอกให้ไปตรงมานั่งตรงนั้น โอเค ไปกัน ห้าม หยิบ อะไรอะหยิบแหละ อ๋อ จิ้งจก อ๋อ จิ้งจกหรือตุ๊กแก โอเค เขาบอกให้ไปตรงนู้นเหรอ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โห เอ๊ะ ข้างบนหรือข้างล่างอะ เราไม่รู้ว่าไปข้างบนหรือข้างล่าง ไหนดูข้างล่าง ไปข้างล่างก่อนสิ ถูกเปล่าอะ รู้สึกผิดไงงั้น เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไง ตรงนี้ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โอเค วางลงไปนะ ที่สมุด โอ้ ฉันลืมหนังสือ ก็ไปเอามาสิ ไปเลย เฮ้ย เป็นการพากย์ที่ครั้งแรกสุดๆ โอเค โอ้ ไอเกมนี้อีกแล้ว โอเค นี่มันเหมือนจะกลายเป็นสปอนเซอร์เลย โอเค โอ้โห ไอ้ทวิตเตอร์บังหน้า โอเคนะ คราวนี้ให้แกล้งอะไรอีกนะ เดี๋ยวดูก่อนเขาให้ไปตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น ขึ้นชั้น2เหรอ โอเคไป ทำไมดูตัวละครเรามันแบบว่า มาจากต่างโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นข้างบนใช่ไหมอะ โอ้ยตุกสมใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนนอน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเกมมันกระตุกขนาดนี้ นอกจากภาพไม่ตรงปกด้วย เราแค่โหลดมาเราก็รู้อยู่นะว่ามันไม่ใช่เกมยันอะไรของจริงหรอก ตรงนี้หรือเปล่าวะอ๋อนี่ไงนี่ไง หยิบ หมุดเหรอ อ๋อเราได้หมุดมาแล้ว แล้วไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพมันกระตุกสมใจมาก เราก็ ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปตรงนู้นนะ ไปวิ่งไปเลย เอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ ไหนไหนเราเข้าไปดูสิ โอ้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 ยนอนนอนนอน โอ้ย โอเคโอเค ปกติสักที ไปตรงนั้นนะไปโอเค อ้าวไม่ใช่นี่หว่า อุ้ย โอ้ย เอออย่างน้อยก็มีความปกติ เสียงเราก็จะกระตุกไปแล้วเนี่ย โอเคมาเหมือนโต๊ะเดิมแต่ไม่ใช่ชั้นสอง เอ้ยน่ะ คนนี้ถูกแกล้งเกี้ย ตัวละครเรานี่แบบว่า อ้าว ไม่วะ เอา อีกแล้ว โอ้เอาโหลดเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวเราไม่ได้มาเล่นเกมนี้เดี๋ยวแบบว่า วันอื่นค่อยเล่นนะ โอเคไปด่านต่อไปด่านที่3นะคะ อย่าบอกนะไม่เยอะอ๋อไม่ใช่ คนเดิม เพิ่มเติมคือภารกิจใหม่ ข้ามได้ไหม นี่คือเราสินะเราจะตัวขาดยุ่ยๆอย่างเงี้ย โอเค ภาพปกติขึ้นแล้วนะ ไป จะไปดูเดินช้า หรือว่าเรากดวิ่งไม่สุด ไปตรงนี้นะคะ เอ๊ะ ทำอะไรอ่ะ อะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ งง งงเบอร์เบอร์ อืม อืม โอเค อ่าฮะ โอเคไปก่อน เพราะขี้เกียจอ่านแล้วเนี่ย ไปต่อ เอ๊ะ เดี๋ยว ตรงไหนอ่ะ โอ้ ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ จะเดินไปถึงไหมเนี่ย เดี๋ยว เข้าตรงนี้หรือเปล่าอ่ะ เราถูกไหม ใครก็ได้ ช่วยบอกทีเราถูกไหม เราไปก่อน ไม่ไปคงไม่รู้ มีทางต่อ โอเค นี่ไง ตรงนี้ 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 หยิบ ดูเหมือนจะเป็นกล้วยนะ โอเค แล้วไปไหนต่อ อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น เดี๋ยว โอเค ตรงนู้นแหละ อ๋อ นั่นไงว่าแล้วว่าต้องลื่น ช่วยแกล้งเพื่อนไปด้วยกัน โอเค เหมือนแบบว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราก็ต้องไปทำตาม มันคืออะไรอะ กระดาษอะไรใช่ โอเค ภารกิจ ไป ไหน อยู่ตรงมานั่งเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เราเหมือนต้องไปอะไรสักอย่างนะ โอ้ นั่นไง นั่นไง โอ้ มันขึ้นให้เราแล้ว โอเค เดี๋ยว อะไรอะ รู้สึกจะเป็น อ๋อ เกลือเหรอ น่าจะใช่นะ แล้วเราก็เดี๋ยวไปตรงไหนอ่ะอ๋อนั่นไง ตรงนั้น อยู่ที่สวน ใช่ โอเค มานั่ง เราก็ทำอะไรอ่ะ อยากรู้ว่าทำอะไร โอเค นี่คือเราไม่รู้ว่าอะไร เราแกล้งอะไรอ่ะ เอ๊ะอะไรวะ ผ่านเฉยก็ดีนะ ไปด่านต่อไป รู้สึกว่าเขาจะขอให้ เอ๊ะ ไม่นะ เขาคุยกันอยู่ โอเค แล้วก็ฟังไป เดี๋ยว อุ๊ยทางนั้นไปได้นี่น่ะ จะได้สะดวกสบายกว่า น่าจะเป็นทางโรงยิมนะ ด้านหลังอะ นี่ไง เราเล่นได้ไหมเนี่ย โอเค มีพวกสาวๆคุยกันอยู่ ดำทั้งแก๊ง เอ้ย ผมนะ ผมหรือจิตใจวะ อ๋อ ห้องน้ำ เราหยิบอะไรไปอะ มองไม่เห็นอะ อะไรวะ เกลืออีกแล้วเหรอ หรือน้ำ น้ำ น่าจะน้ำมั้ง ใช่เปล่าก็ไม่รู้ ทำให้ลื่นเหรอ หรืออะไร น่าจะทำให้ลื่นนะ หยิบน้ำมาแล้วก็เหมือนช็อตกล้วยเมื่อกี้ ก็แบบว่าเทน้ำ เดี๋ยว โอเค เอ้ย ไปไม่ได้ อ๋อ อะไร อ๋อ ไปไม่ได้นี่หว่าตรงนี้ โอเค โอเค นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ วาง เราเทน้ำลงไปแล้วนะ แล้ว อ๋อ นี่ไง วิ่งแข่ง เราเหมือนจะทำให้ นี่ไง ลื่นไปเลย คนนี้ชนะเลยเพื่อน อ๋อ คิดว่าโฆษณา โอเค เหมือนยายพวกนี้กำลังจะคุยแบบว่าอะไรสักอย่างนะ แบบว่าห้องอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แล้วมั่ว ความมั่วชนะทุกสิ่ง โอเค เดี๋ยว ไปไหนวะ เอ๊ะ เดี๋ยว ไปไหนอะ เดี๋ยว มันไม่มีจุดให้บอกอะ เดี๋ยว ทางนี้ ทางนู้น ทางนั้น ทาง เห็นตรงไหนวะ เราต้องเดินไปมั่วๆนะ เดี๋ยว เมื่อไหร่มันจะขึ้นเนี่ย เดี๋ยว เดินไปมั่วก่อนนะ นี่มั่วขนาดนี้แล้วเนี่ย เน่สาวๆ เห็นไหม ไม่เห็น นี่คือถามเองตอบเอง โอ้ โอเค เดี๋ยว ไปทางไหนอ่ะ มันไม่ขึ้นให้เราอ่ะ แล้วอ๋อ นั่นไง นั่นไง ตรงนู้นไง ตรงนู้น ลงยิมหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะ อะ ไหนไปดูสิ เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นมันที่ที่เรายืนอยู่ตอนแรกนี่หว่า แล้วทำไมไม่เห็นอ่ะ โอ้โห งู เก็บงูมาได้ไงวะ โอเค ไหน ไปที่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ไป โอเค อ๋อ นั่นไง ไปแกล้งสาวๆพวกนั้น โอ้ ไม่ใช่นี่ น่าจะเป็นระหว่างทางเดินนะ เดินกลับหรือเดินเข้าเนี่ย งูตัวใหญ่มากเลย หยิบมาได้ไง อ๋อ ของเล่น มันเป็นงูของเล่นเหรอ อ๋อ เราก็ไม่คิดนะว่าเป็นงูของเล่น มา ต่อ เราก็ปิดทำการปิดเน็ตไปแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวโฆษณาอีก โอเค นี่รู้สึกจะแบบว่าเป็นใครไม่รู้นะคะ แบบว่าให้เราแบบว่าแกล้งติดป้ายว่า ก็เขาให้เราแกล้งไอ้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นมั้ง เดี๋ยวนะ เรา เอ๊ะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวมันแปลกๆ เอ๊ะ เราถืออะไรอยู่อะ เออ เราถืออะไรอยู่อะ น่าจะเป็นแผ่นป้ายที่เขียนว่าให้เตะฉัน น่าจะใช่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เอ เราต้องไปทางไหนวะ ไอเกมนี้มันชอบให้เดินมั่วก่อนแล้วค่อยแบบว่าชี้ป้ายบอกทาง เดี๋ยวนะ ทางไหนวะ เดี๋ยว น่าจะให้ลงล่างมั้งคะ เดี๋ยวนะ เราก็เดิน อ้าว นั่นไง นั่นไง มาแล้ว ลงล่างหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ไม่ใช่อยู่แล้ว ตรงนี้มันชั้นบนสุด โอเค นั่นไงลงล่าง เอ้ย นี่ไงบันไดอยู่ตรงนี้ มองไปกันไกลๆเนี่ย ตอนนี้ก็ดึกอยู่นะ เราเลยพูดไม่ค่อยชัด โอเค ฮัลโหล โอเค เดี๋ยว โอเค นี่ไง แล้วก็ นี่ไง โอ้ ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย เตะฉันเลย หาทั้งคู่ โอเคนะคะ แล้วก็ไปด่านต่อไปกันเลย มันรู้สึกว่ามันจะ ขึ้นตำแหน่งบอกให้เราก่อนนะ โอเค เราจะได้ไม่หลงทาง ไปเลย ยังไม่รู้เลยข้ามไง เหมือนเขาจะบอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ งั้นเราก็ไป นี่ตำแหน่งบอกทางเหมือนจะบอกให้เราไปข้างล่างหรือเปล่า แล้วก็ลงไป โอเค ห้องนี้สินะ ตรงนี้ ใช่ป่ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไง เราหยิบอะไรไปอ่ะ เกลืออีกแล้วเหรอ วันๆเล่นแต่เกลือ เดี๋ยวเราไปไหนอ่ะ ไม่บอกทางว่าไปไหนอีก ไอเกมนี้ข้อเสียเยอะนะเนี่ย โอเค แล้วก็ขึ้นไปมั่วก่อน เดี๋ยวมันอ่านนั่นไง มันบอกทางแล้ว โอเค ตามเลย โอเค ตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะ ไม่ต้องสนใจเสียงรบกวน เดี๋ยวเราตัดไปก็ได้นี่ โอเค โรยเกลือใส่น้ำ แล้วไอ้นี่ก็ ซนแอบมากินเหรอ อ๋อ กินน้ำชาวบ้าน ระวังติดโควิดนะหนู อ่าฮะ โอเค อะไรอ่ะ รู้สึกแปลกๆ เหมือนเขาให้ทำอะไรสักอย่าง โอเค เราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้มันกดข้ามไงวะ โอเค โอ้ ดีจังเลย เขาบอกทางเรา ไปแล้วก็ตามนั้นอะ ตามที่เขาบอกไปเลย เดี๋ยว ถูกทางปะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆอ่ะ เราถูกทางหรือผิดทางอ่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่ใช่หรอ หรือตรงนี้ อ๋อ อ๋อ ตรง ข้างล่างนั่นหรอ โอเค หมายถึง โอเคเนี่ยคือแบบว่าตูหลงทาง ตัวเราหลงทาง โอเค น่าจะ ข้างล่างอะมั้ง โอ้โห เราต้องมาดูเสื้อขาดของเนียจัง ไม่สิไม่ใช่ มันชื่ออะไรไม่รู้ เราจะเรียกมันว่า เมะก็แล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นแบบ ชื่อเกมมันก็อันอะไรนะอนิเมะเหรอ นั่นแหละ ก็ชื่อเมะไปซะ เอ๊ะ เอ้า ไม่ใช่ ข้างล่างเหรอ หรืออะไร ไหน เราผิดอะไรตรงไหน ไหนช่วยเอาแว่นมาขยายสิ เดี๋ยวนะ เอ้า ตรงนั้นก็ไม่ใช่ ด้านหลังเหรอ ไหนไหน เอ้า เอ้า ไม่ใช่ ไอเวท ตรงไหนเนี่ย โอ้ย